อ่ะครับ หลังจากที่มีคนขอสูตรเรามาครับ คนนี้กับคนนี้นะครับ เราก็จะมาบอกสูตรเคล็ดลับง่ายๆนะครับ บั้งไฟที่คนขอมามันเป็นบั้งไฟสูตรปุ๋ยนะครับ เนี่ย ปุ๋ยอันนี้ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้รดน้ำต้นไม้นี่แหละ เป็นปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต ปุ๋ยเกล็ด อันนี้จะเป็นผงอยู่แล้วนะ เนี่ย ข้างในมันจะเป็นผง เห็นไหม อัตราส่วนเนี่ยเราจะใช้ช้อนในการตวง บางคนเนี่ยจะใช้การชั่งน้ำหนักนะครับ แต่เราใช้ช้อน ง่ายๆก็คือปุ๋ยหนึ่งช้อน ถ่านครึ่งช้อน แล้วก็มาดอีกหนึ่งส่วนสี่ของช้อน เดี๋ยวจะลองทำให้ดู เอามาใกล้ๆ อ่ะ สมมุติเราใส่ปุ๋ย เราตวงปุ๋ยเข้าไปหนึ่งช้อน แบบนี้ หนึ่งช้อน เราก็ต้องใส่ถ่านอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งช้อน ประมาณนี้ ถ่านครึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยมาดอีกหนึ่งส่วนสี่ ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะ อ่ะ สูตรก็จะประมาณนี้ ทำไปเรื่อยๆอย่ามาใกล้ อ่ะมาดู ยิ่งเราตำนานเท่าไหร่นะครับ ส่วนผสมมันก็จะยิ่งเข้ากันครับ ยิ่งเข้ากันความแรงของดินผสมก็จะเยอะขึ้นครับ สำหรับใครที่กลัวนะครับ ควรใส่ไอ้มาดเนี่ยน้อยๆ เพราะมันมีโอกาสแตกได้ สำหรับของผมนี่ถ้าเป็น เขาเรียกอะไรขี้เกียจเหรอ ภาษาไทยเรียกเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ถ้าเป็นขี้เกียจเนี่ยไม่ต้องใส่มาดเลย เพราะว่าขี้เกียจนะมันแรงอยู่แล้ว แต่ปุ๋ย แต่ปุ๋ยอันเนี้ยเนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เราก็เลยต้องใส่มาดเข้าไปเพิ่มนะ ไม่งั้นบั้งไฟของเราก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะพอละ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวจะไปจุดให้ดู ไปไปกัน อ่าครับมา มาดูกันว่า สูตรของเราจะแรงขนาดไหน ขยับออกหน่อยนะ สูตรนี้เราจะไม่จุดใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันแรงจริงๆ มันเข้าเร็วมากนะ ไม่ถึงเลย เอามาดู เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้มันไม่ติดนะครับ กระดาษไม่ถึง อ่า นะครับ เป็นไงครับ หลังจากที่ดูไป มันค่อนข้างที่จะเข้าเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็ว ถ้าใครอยากที่จะให้มันเข้าช้ากว่านี้ แนะนำเวลาเราตำส่วนผสมเนี่ย เราใส่น้ำเข้าไปสักนิดนึง แล้วไอ้ความแรงของไอ้มันอ่ะจะลดลง ความแรงของดินประสิวเนี่ยจะลดลงนะครับ ก็ลองใส่น้ำดู ถ้าใครที่ไม่ชอบที่มันแรงแบบนี้